กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ คลิปที่แล้วได้บอกกันไว้ว่าจะมาพูดถึงเรื่องเบาะนั่งสำหรับเด็กนะครับ อันนี้ก็พอดีมีทีมงานมาฝึกด้วยนะครับ ทีมงานก็เลยสั่งมานะครับ มาลงเป็นของตัวเองเลยเนาะ อันนี้จะเป็นเบาะนั่งสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็จัดส่งมาพร้อมเก้าอี้ด้วยนี่ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของเบาะนั่งสำหรับเด็กกันก่อนนะครับ แล้วก็เก้าอี้เนาะ ส่วนเรื่องของการตัดผมก็จะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้จัดส่งมาถึงหมาดๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลย อันนี้จะเป็นเบาะนั่งสำหรับเด็ก ทีมงานเราก็ได้เลือกเป็นสีดำนี่ ชอบเป็นสีที่กลมกลืนกับตัวสีเบาะนะครับ แต่ว่ามีทุกสีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวอะไรก็ตามใจชอบได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของเก้าอี้ตัดผมกันบ้าง นี่แกะออกใหม่ๆเลยนะ เพราะว่าเบาะนั่งสำหรับเด็กบางท่านก็ใช้ไม้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ไม้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าที่พักมือมันจะขาดนะ มีคำถามอะไรก็ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่พักแขนมันจะขาดนะครับ ถ้าเราใช้ไม้วางบ่อยๆเนาะ ก็เป็นไปได้ก็จะใช้ที่นั่งสำหรับเด็กแบบนี้ก็จะโอเค แล้วก็ระดับหัวเด็กเนี่ยที่เราใช้นั่งไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับหัวผู้ใหญ่เลยที่เราตัด มันก็จะทำให้ตัดได้ง่ายขึ้นเนาะ นี่นะครับ แกะกันให้เห็นใหม่ๆเลยนี่นะครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับว่าเก้าอี้ตัดผมนะครับ สามารถถ้าท่านไหนไม่มีเงินเป็นก้อนเนาะ ก็สามารถผ่อนจ่ายได้ 2 งวดนะครับ ผ่อนจ่ายได้ 2 งวดนะครับผมมีโปรโมชั่นผ่อนจ่ายให้ 2 งวดนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ จัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนืออยู่ใต้ไม่ต้องมาซื้อที่ร้าน เราจัดส่งไปให้หน้าบ้านนะครับ สินค้าถึงหน้าบ้านแล้วค่อยโอนเงินจ่ายนะครับ นี่แพ็กซีลมาใหม่ๆเลยครับ สีดำกลมนะครับ เหมือนกับที่นั่งเบาะเด็กเลย นี่เก้าอี้ก็มีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมคลิปต่อไปผมจะเอาลงให้ดู ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สไตล์วินเทจเท่ๆอะไรก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ยกเคสมาเป็นตัวอย่างเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีคำถามนะครับ หรืออยากสอบถามในเรื่องไหนเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดเลยนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ